ที่ที่เราบอกว่าจะไปด้วยกัน วันนี้เรามานะ แต่เราไม่ได้มาคนเดียว เรามากันเป็นแก๊งทริปนี้เราจะพาทุกคนไปขี่รถชมวิวชิลหน้าหนาว ต้อนรับบรรยากาศเย็นๆกันหน่อย กับลานลมแคมปิ้ง จุดแวะที่แรกก็จะเป็นร้านอาหารชื่อดังประจำปากช่อง เติมพลังกันก่อนกับก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรพิเศษ รสชาติน้ำซุปที่เข้มข้นกลมกล่อมต่อกันด้วยกับถนนเส้นทางนมสามศูนย์หกศูนย์ อำเภอวังน้ำเขียวที่ขึ้นชื่อในเรื่องถนนที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง พร้อมบรรยากาศรอบข้างที่ปกคลุมไปด้วยธรรมชาติสำหรับที่พักเป็นลานลมแคมปิ้งที่มีหลากหลายมุมไม่ว่าจะเป็นมุมถ่ายรูป มุมพักผ่อนหย่อนใจ พร้อมอิ่มอร่อยไปกับชาบูร้อนๆคลายหนาว วิวพระอาทิตย์ตกบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดทริปดีๆแบบนี้รอช้าได้ไง รีบลงทะเบียนเช็ครถเก็บกระเป๋าไปกับเราสาธุเจริญยนต์